มันขึ้นไม่ได้เหรอลูก เอามามีช่วยเอามามีช่วย เออ ดีใจมามีช่วย มามามาอูดึงเหนียง ก็มีเรียกให้ขึ้นมา เรามันอ้วนแล้วลูก โอ้ย มันจะขึ้นได้ยังไงอะลูกหืม หนูมันอ้วนแล้วอะลูก หืม หืม ยังยังขึ้นไม่ได้เลย โอ้ น่าเอ็นดู หืม เนี่ย พอพ่อ work from home เนี่ยใช่ไหม เนี่ย กินขนมทั้งวันใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ต้องมาอ้อน มีไม่ให้กินหรอก ใช่ไหม ป้าป้าให้กินขนมทั้งวันใช่ไหม มีรู้ มีรู้ ถ้าอยู่กับพ่อพ่อเนี่ย อืม ตัวแสบ ไม่ต้องมาอ้อนเลย อ้อนซะเรียบร้อยเลย โอ้ดู ฮะ ดู อืม อ้อนท่านี้เนี่ย มีแผนตลอดแหละ อืม ใช่ไหม <laughs> หมาหมา